สวัสดีครับ วันนี้อยู่ผมเช่นเคยหนุ่มสามเหลี่ยมออโต้กันอีกแล้วนะครับผมวันนี้มี SUV นะครับผมนะที่ขายดีที่สุดในประเทศไทยเลยก็ว่าได้นะครับผมนะถ้าเทียบกับ Fortuner นะครับผมนะอยู่นี่เลยครับ Honda CR-V ครับผม 2.0 S นะครับ ตัวนี้เป็น Gen 9 ครับ ปี 2012 ครับ แต่ว่าจดปี 2014 นะครับผมนะ มาให้ดูกันเลยนะครับผม ไฟตาโปรเจคเตอร์ครับผมนะ ระบบ Daytime Running Light เป็นไฟ LED นะครับ มาพร้อมกับชุดโคมไฟตัดหมอกนะครับผมประมาณนี้ ก็จะลงโครเมียมมาให้หมดแล้วนะ แม็กเบอร์ 17 ครับ แต่ว่ายางคันนี้เนี่ยลูกค้าเก่าน่าจะดูแลดีมากเลยนะ ยางปี 19 ปลายปีด้วยนะครับคันนี้ รถปี 12 ไฟเลี้ยวติดกระจก LED ครับนะ รีโมท ก็รอบคันครับผมนะ ก็เหมือนเดิมครับ ร้านเราสามเหลี่ยมออโต้นะไร้รอยขีดข่วนนะครับผมนะ ตรงนี้ต้องบอกกันเลยว่าเนียบจริงๆนะ นี่ครับผมนะ ก็ไฟท้ายนะครับผมนะก็มาเป็นรูปแบบทรงยาวมากขึ้นนะครับผมเพื่อความสว่างยิ่งขึ้นนะครับ นี่ ด้านหลังครับผมก็ตามต้นฉบับของ CR-V ครับกว้างขวางแบบนี้นะครับผมเนาะสามารถพับเบาะลงไปได้อีกนะครับผมถ้ายังกว้างไม่พอ ก็พับลงมันไปอีกนะครับ กว้างพอไหมทีนี้นะครับผมไปตรงนี้ก็จะเป็นเซ็นเซอร์นะครับผมนะ ถอยหลัง 2 คัน 2 จุด แล้วก็มีกล้องนะครับไปดูด้านหน้า ด้านในห้องโดยสารกันครับ เข้ามานะครับผมก็ไม่อึดอัดนะครับผมคันนี้เลขไมล์120,000ครับ ถือว่าน้อยมากนะ ถ้าเป็นรถเดินทางนะครับ พวงมาลัย multifunction นะครับสองฝั่ง cruise control แล้วก็ควบคุมมัลติมีเดียนะครับผม ตัวนี้นะครับ สวยงาม เบรกนะครับผมอยู่ที่เท้าของเราเบรกมือนะครับผมเนาะตรงนี้จะอยู่ตรงนี้เหยียบก่อนนะ CVT แถวตรงครับแอร์เย็นฉ่ำเลยนะครับผมเนาะคันนี้ต้องบอกกันเลยว่าโปรโมชั่นนี้พิเศษมากนะใครที่ต้องการเงินไปหมุนนะครับผมบอกเลย ดีไม่ดีคืนเงินกลับบ้านได้เกือบเป็นแสนนะครับ เกือบเป็นแสนต้องแจ้งอย่างนี้ก่อนนะครับผมมาเดี๋ยวให้ดูไปทีละจุดนะครับ นี่นะครับผมนะ ราคาปกติหน้าป้ายหน้าร้าน ถ้าไม่มาจากคลิปนี้ไม่มาจากไลฟ์สดได้ราคาประมาณนี้นะครับผมนะ ต้องบอกกันเลยว่าราคาปกติผมขายอยู่เพียงแค่ 620,000 กับ 9,000 บาทนะครับผมเพียงวันนี้ครับลูกค้านะครับ ถ้าดูมาจากคลิปนี้เอาไปเลย เหลือเพียงแค่อันนี้ให้ราคาเงินสดนะ ราคาเงินสดก่อนอยู่เพียงแค่ 510,000 กับ 9,000 บาท 519,000 บาท ราคาเงินสดตัดโปรไม่รวมแวตตรงนี้นะครับ หรือถ้าซื้อจากไฟแนนซ์นะครับผมนะ จองมา 9,000 ผมช่วยดาวไป 90,000 นะ ถ้าไม่เอาเงิน 90,000 มาดาวก็เอากลับบ้านไปหมุนต่อได้เลยครับ คุณลูกค้างวดอยู่ประมาณหมื่นกว่าบาทครับผม 11,000 กว่าบาทประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับผมก็สามารถเข้ามาดูรถได้เลยนะครับ พร้อมทดลองขับ และติดต่อมาที่ 089-617-2765 นะ หนุ่มสามเหลี่ยมออโต้ วันนี้เดี๋ยวผมขอตัวลาไปก่อนเหมือนเดิม เลือกคุณภาพเลือกความคุ้มค่าเลือกสามเหลี่ยมออโต้ วันนี้ขอตัวลาไปแล้วครับผม สวัสดีครับ